สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนวันนี้เลขพระธุดงค์วัดป่าค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้า 06 บนค่ะ งวดนี้วิ่งให้เด่น 3 2 ตัว 03 36 06 37 3 ตัว 603 ค่ะ ต่อมายายแลค่ะ มี 14 46 43 17 47 69 16 15 48 19 ค่ะ ต่อมาแอดเงินค่ะ มี 30 31 36 38 10 60 808 681 16 ค่ะ ต่อมาปริศนาใบแดงค่ะ เซฟไว้ค่ะ ต่อมาแอดมุกค่ะ 3 ตัวมี 382 482 483 392 393 493 383 492 2 ตัว 33 38 88 92 42 94 ค่ะ ส่วนวันนี้ 2 ตัวล่างค่ะ มี 25 27 29 56 59 77 86 89 ค่ะ ต่อมาแอดเจค่ะ 2 ตัวล่างมี 37 38 30 31 47 48 40 41 57 58 50 51 67 68 60 61 ค่ะ ต่อมาเจ้นุ๊กค่ะ วิ่งให้เด่น 1 2 ตัว 19 16 18 29 14 17 26 3 ตัว 296 219 ค่ะ ต่อมาลือลั่นสนั่นเมืองค่ะ 2 ตัวล่างงวดที่ผ่านมาเข้า 49 ค่ะ งวดนี้มี 09 01 49 41 ค่ะ ต่อมามังกรนาคราชค่ะ 2 ตัวล่างมี 04 05 06 14 15 16 ค่ะ ต่อมามังกรนาคราชค่ะ เซฟไว้ค่ะ ต่อมาแอดแมงปอค่ะ 3 ตัวบน 61 46 04 30 7 31 72 17 5 28 2 ตัวบนล่าง 14 16 17 04 05 06 07 27 28 ค่ะ ต่อมาแอดนิกก่อนค่ะ 2 ตัวล่างมี 40 70 90 47 67 77 87 97 65 75 85 48 78 98 49 69 79 89 99 ค่ะ ต่อมาแอด lanna ค่ะ 2 ตัวโต๊ดเซฟไว้ค่ะ ต่อมาแอดมุกค่ะ โต๊ดบนงวดที่ผ่านมาเข้า 06 ค่ะ งวดนี้เซฟไว้ค่ะ ต่อมาว่านนเรศวรค่ะ มี 13 15 19 3 13 5 3 7 7 1 7 5 5 7 9 1 9 3 9 7 ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ